ตอนนี้เชอหมิงก็กำลังจะเตรียมตัวเดินทางไปที่ Dr.SineClinic นะคะ วันนี้มีนัดแก้จมูกกับคุณหมอค่ะ ได้เข้ามาอยู่ใน Dr.SineClinic แล้วนะคะ บรรยากาศในคลินิกคือดีมากๆค่ะ เพราะว่ามีการตรวจสแกนป้องกันโควิด -19 ทำให้รู้สึกปลอดภัยมากๆในการเข้าใช้บริการในวันนี้นะคะ ได้ไปพูดคุยปรึกษากับพี่เลมาแล้วนะคะให้คำปรึกษาได้ดีมากๆทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากๆ ปัญหานะคะที่หมิงจะเข้ามาแก้ มันเป็นปัญหาที่ปลายจมูกอะค่ะ มันงุ้มลงอะค่ะทำให้จมูกหมิงมันดูแบบเป็นผู้ชายเลยอยากจะมาปรึกษาคุณหมอว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้แบบ soft ขึ้นละมุนขึ้นเป็นผู้หญิงมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปปรึกษาคุณหมอกันเลยดีกว่าว่ามีเทคนิคไหนรูปแบบไหนหรือจะปรับเปลี่ยนแก้ไขยังไงให้หมิงดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นค่ะ ไปพบคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะ หนูมีปัญหาเกี่ยวกับจมูกค่ะตรงกลางสูงแล้วคือปลายงุ้มแล้วก็โคนสันจมูกมันหักลงด้วยอะค่ะ
จมูกเคยเสริมมากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งเดียวค่ะ ประมาณ3 ปีแล้ว
ประมาณ3 ปีเนาะนะขออนุญาตนะครับ อันนี้คือรูปก่อนทำนะครับ อันนี้คือรูปสแกน3มิติหลังทำเนาะของเดิมทรงจะค่อนข้างตรงเลยการที่ทรงตรงเนี่ยทำให้จมูกหนึ่งคือดูทื่อดูดุนะครับ แล้วก็ปลายค่อนข้างงุ้มเนาะเราก็จะเพิ่มปลายด้วยการใช้กระดูกอ่อนหลังหูกับเนื้อเยื่อหลังหูนะครับทำให้ปลายดูพุ่งขึ้น แล้วก็ลดบริเวณทำนิดนึงจมูกก็จะ slope มีมิติขึ้นหน้าหวานขึ้นนะครับร่วมกับบริเวณหัวตาตรงนี้นะครับอาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกเล็กน้อย เพื่อให้มันดูละมุนไปกับหน้าผากนะครับ ดู blend เป็นเนื้อเดียวกัน หน้าก็จะดูหวานขึ้นนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้หมิงก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะทำแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลย ที่หมิงตัดสินใจมาทำที่นี่นะ คุณหมอเขามีเทคนิคในการแก้จมูกที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเคสแก้เคสเสริม ดูจากในโซเชียลมีเดียค่ะ พวกรีวิวต่างๆ ก็คือปังทุกรายค่ะ ขอตัวไปทำก่อนนะคะ เราเจอกันหลังทำเสร็จค่ะจะมาอัปเดตอาการ 1 วันหลังจากการแก้จมูกนะคะ by คุณหมอเคน Dr.SineClinic ค่ะ ความบวมช่วงหว่างคิ้วตรงนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงใต้ตาค่ะ มีเขียวช้ำนิดนึงค่ะ ส่วนเรื่องเจ็บนั้นคือไม่เจ็บอะไรเลยนะคะ รู้สึกแค่ตึงๆที่จมูกตรงนี้ ส่วนแผลที่ใบหูนะคะ ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย